เออน้ำยากะทิเห็ดเผาะพี่น้องจ๋าผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องจ๋าอันนี้ทำเองนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยมาสาวโอบอกอะไรอย่าห่างย้ำมาพี่น้องมาว้า <laughs> บ่ได้ยกโดนพี่น้องจ๋าเกือบลืมมาจวดจ้าอืมอืมมาพี่น้องมาอืมขออนุญาตใส่มือคือเก่าได้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะอืมอืมเห็ดเพาะพวกเขาพี่น้องจ๋าเขากระโดงครั้งแรกอืมเขากันแห้งพี่น้องแซ่บแซ่บมากกรุบๆในปากเลยจ้ะอืมอืมมาอืมอืมไปตูห้าบาทพี่น้องห้าบาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ กินไม่เคยเหลือผักอีตูห้าบาท <laughs> ผักอีตูห้าบาทพี่น้องปวดโพยังวะอืมงามคักถือความอืมคักกันสุดๆกินกระปุ่นน้ำยาอย่าลืมพี่น้องไปตัวแซ่บกว่าครั้งสุดเลยอืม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 เลยเคยกินเลยพี่น้องน้ำยากะทิเห็ดเผาะอืมแซ่บแต่พูดในปากเลยอืม อืม มันซ่อนไปอีกตัว โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ๋ย ฮ้อนเอาแห้ง ฮ้อนเอาฮ้อนเอา เหงื่อแตกผักๆเลย อืม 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 ปุ่มใจปุ่มใจ อืม แซ่บ อืม อืม ลมมาเลยไม่แห้งพี่น้อง ฮ้อนเอาแห้ง เสือเปียกบ่ล่ะ อืม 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 ไม่ต้องดอกหน่อยดอกใหญ่พี่น้องเลย เห็ดเผาะหนังพี่น้อง เห็ดเผาะหนังมันจะแซ่บจ้ะอืม ขออนุญาตบาดคำพี่น้องจ๋าอืมแกะให้เบิ่ง อ่อน อืมแซ่บบ่ อืม สดพี่น้องสด อืม อืม แซ่บจ้าจ้า อันนี้บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเนาะ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง <laughs> สิว่าน้อยใหญ่คือเห็ดเห็ดเผาะน้อยใหญ่แท้สิว่าล่ะ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง อืมของแท้ อืม อืม ล้างอยู่เด้อพี่น้องล้างอยู่เด้อนี่ แต่บ่ได้แกะยางออก สิว่าสาวโอซื้อมาบ่ล้างสิว่านะ <laughs> ล้างแล้วพี่น้อง ล้างแต่บ่แกะยาง อืม แตกโปะแตกโปะ อืม